สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ มาพบกับไฟอีกแล้ววันนี้มาทำคลิปความรักให้กับชาวราศีกุมประจำเดือนพฤศจิกายนเนาะ ราศีกุมดูได้ทั้งแบบไทยแบบตะวันตกเลยนะ เอาที่คุณยึดเป็นหลักเลยเนาะนะคะ แล้วก็ดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีกุมก็สามารถดูได้นะคะ ถ้าพลังงานมันตรงก็ไปต่อนะคะ มาดูกันนะคะ ชาวราศีกุม ขอดูตัวตนของชาวราศีกุมในเดือนพฤศจิกายนหน่อยนะคะ ตัวตนของคุณในตอนนี้เป็นอย่างไร ตัวตนของคุณในตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ตกออกมาเลย The Fool ช่วงนี้สนุกสนานกับชีวิตเนาะนะคะ ปลดปล่อยพลังงานใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อยากไปไหนก็ทำ อยากทำอะไรก็ทำ มีความรู้สึก อยากเป็นอิสระ อยากมีความสุข อยากไปท่องเที่ยว มีความรู้สึกแบบไม่อยากเอาอะไรทุกข์ๆเข้ามานะคะ The Emperor Four of Cups อยากเป็นอิสระจากใครสักคนหนึ่งเหรอ รู้สึกเบื่อเบื่อเขาใช่ไหม เขาค่อนข้างที่จะนิ่งๆ ห่างกัน โอ้ ยังมา Ten of Swords อีก อ่ะ โอเค ฟ้ามองว่าคุณมีใครสักคนหนึ่งแหละที่เป็น The Emperor อ่ะ เป็นคนรักของคุณ เป็นคู่ของคุณก็ได้นะคะ เป็นคนรักของคุณนั่นแหละ เขาค่อนข้างที่จะดู นิ่งๆนะ ช่วงนี้นะคะ ดูแบบ ดูเฉยๆ ดูนิ่งๆ ดู หรือถ้าไม่นิ่งก็ใช้ ชอบบงการ ชอบออกคำสั่ง หรือทำอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายในตัวเขาอะนะคะ นั่นแหละ คุณอยากเป็นอิสระ คุณอยาก ห่างๆกัน หรือจบๆกัน เกิดอะไรขึ้น ทำไมรู้สึกแบบ เบื่อ อยากออกมา อยากจบ อยากเป็นอิสระ นะคะ จากใครสักคนหนึ่งที่เป็น ผู้ใหญ่กว่าก็ได้นะ ถ้าไม่ใช่แฟนก็น่าจะเป็น พ่อ หรือเป็นผู้บังคับบัญชา หรือเป็นเจ้านายอะนะคะ ช่วงนี้อยากเป็นอิสระ รู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิต อยากออกไป ใช้ชีวิตของตัวเอง อยากทำอะไรที่มันเป็นของตัวเอง หรือทำงานที่เป็นอิสระหรืออะไรก็ตามนะคะ เบื่อกับการโดนควบคุมนะคะ อยากที่จะให้ ปัญหาทุกอย่างมันจบลงไปอะไรอย่างนั้นอะนะมันเป็นความ อะไรวุ่นวายในตอนนี้เฉยๆนะเห็นไหม Eight of Cups ขึ้นมา เบื่อจังเรื่องราวพวกนี้นะคะ ไม่อยากสนใจอะไรอย่างนั้นน่ะ Chariot Magician ทำไมไพ่ออกมาคล้ายๆแบบ ราศีมังกรเลย นะ สับไพ่นะเห็นบอนี่ ไพ่ออกมาลักษณะคล้ายๆกัน Judgment แล้วออกมาก็แปลก ก็อยากให้เขามาง้อนะ เป็นอย่างนั้นไปนะคะ พอรู้สึกว่าอยากตอนอยากเป็นอิสระนะ อยากแบบ อยากหลุดพ้น อยากที่จะออกมาจากใครสักคนหนึ่งหรือออกมาแล้วแหละ เพราะSix of Wands ขึ้นมาแล้วก็ Ten of Swords อีกนะ คงจะจบไปแล้วแหละ คงเป็นอิสระจากเขาไปแล้วแหละ แต่ความรู้สึกอะนะ พอออกมาแล้วกลับอยากกลับเข้าไป มันมีความคิดถึง มันมีการส่อง มีการอยากรู้เรื่องของเขา มี ไปถ้าส่องไม่ได้นะ ถ้าคุณบอกว่าไม่ได้ส่อง คุณก็มาดูไพ่ไง คุณก็ส่องเขาอยู่แล้วนะคะ คืออยากรู้เรื่องของเขา อยากรื้อฟื้น judgment อยากรู้ความรู้สึก อยากรื้อฟื้น อยากกลับคืน อยากคืนดี อยากให้เขา take action หรือมาหา หรือเป็นการที่แบบ พิสูจน์ตัวเองที่จะกลับมาหาคุณ อะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ เหมือนอยากทำทุกวิถีทาง อยากใช้เวทมนต์ หรือ <laughs> อยากทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้เขากลับมา อ่ะ เนาะ ในตอนแรกอ่ะ เป็นอิสระจากคนคนนี้ก็ดีนะ น่าเบื่อจังเลยนะคะ อยากเอาออกมา อยากให้มันจบไปซะ <laughs> มันเป็นทุกคู่ไหม เวลาช่วงอารมณ์ที่แบบเบื่อหน่ายอะนะคะ เป็นอารมณ์อย่างนั้นอะ อารมณ์เบื่อหน่าย อารมณ์ไม่อยากอยู่ด้วยและ อารมณ์แบบอยากเป็นอิสระ แต่พอออกมาก็อยาก เอ้ย มาง้อหน่อยสิ อ่ะ กลับไปเป็นเหมือนเดิมกันได้ไหม อะไรอย่างนั้นนะคะ คุณเริ่มเป็นไบโพล่าหรือเปล่าคะ <laughs> High Priestess ขึ้นมา คุณบอกว่าฉันจะบ้าตายละกับอารมณ์ตัวเองในตอนนี้ นะ มาดูกันนะคะ มาดูฝั่งเขาหน่อย แล้วตัวตนของเขาอารมณ์ความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไร เหมือนคุณไหมตอนนี้ เหมือนช่วงนี้คุณก็มีอีโก้ด้วยแหละนะ นิ่งๆนะคะ อยากที่จะมองเฉยๆ อยากอยู่เฉยๆนะ เบื่อไม่อยากทำอะไรอ่ะ ในใจอ่ะอยากให้เขาเป็นคนทำมากกว่า คงจะเหนื่อยล่ะนะคะ คงจะเหนื่อยมาเยอะแล้วอ่ะ ตัวคุณคงคิดว่าตัวเอง ทำมาเยอะแล้วอ่ะ ไม่อยากที่จะทำอะไรแล้วนะคะ ขอดูหน่อย ขอดูเขาหน่อยค่ะ <laughs> Ten of Wands ขึ้นมาเลย ใบแรกเลย ฟ้ามองว่าเหมือนเขาก็ เหนื่อยที่จะพยายาม ไหนขอดูหน่อย อ่ะ Judgment ขึ้นมาฝั่งเขาอยู่นะ เขาก็อยากพยายามที่จะกลับมาอยู่นะ เดี๋ยวส่งเพลงมาให้คุณหรือเปล่า ฮะ เขาต้องส่งเพลงมาให้คุณแน่เลย คุณก็รับรู้ได้แหละ จากเพลงที่เขาส่งมา แต่แบบยังอยากอยู่นิ่งๆอยู่ไง อ่ะ เห็นไหม ตัวเขาก็เสียใจนะ ที่ต้องแบบ หันหลังให้กันหรือห่างกันเนี่ยนะ นะคะ ดูดิ ยังอยากที่จะมามอบ สิ่งดีๆ รอคอยที่จะมาหามาเจออยู่นะ นะคะ <laughs> อ่ะ ขอดูความรู้สึกในใจของเขาหน่อย ตัวเขาอ่ะจะพยายามรื้อฟื้นนะ เหมือนคนที่จะพยายามอยู่นะ แม้ว่าจะเหนื่อยนะ มันมีอุปสรรคเหมือนกันนะ นะคะ ที่จะมาตื้อมาง้อหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเป็นคนที่ทำอะไรช้านะ Nine of Pentacles อ่ะ คืออยากมามอบความรู้สึกดีๆ คือรออยู่แล้วที่จะมามอบความรู้สึกดีๆนะคะ มาพูดอะไรดีๆ คือแต่มันแบบ ติดอะ อีโก้ หรือติดแบบช้า คิดช้า ทำช้า อะไรอย่างนั้นนะคะ แต่ก็จะพยายามอยู่นะ อ่ะ เห็นไหม ในความรู้สึกเขาก็อยากทลายกำแพง อยากพูดคุยกัน กำแพง อ่ะ 4ถ้วยเหมือนกันเลย ไม่ต่างกันเลยนะ ช่วงนี้มันอาจจะด้วยหน้าที่การงานของเขาก็เยอะด้วยแหละเนาะ นะคะ อ๋อ สเตนนะ แต่ก็ยอมนะ ตัวเขาต่อให้แบบเหนื่อยนะคะ รู้สึกเบื่อเหมือนกันนะ ที่ต้องแบบ อุ๊ย The Sun ดูสิ คือเหนื่อยเหมือนกัน เวลาที่ต้องพูดคุยหรืออะไรเนี่ยนะคะ มันแบบ ฟ้ามองว่าตัวเขาหน้าที่การงานก็เยอะด้วยแหละนะคะ มีปัญหา มีเรื่องงาน บางงาน มีงานเยอะ เหนื่อยกับงานแล้วอะไรอย่างนั้นน่ะ แต่ต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ย ตัวเขาก็รู้สึก เซ็งๆเหมือนกัน แต่ว่าคือก็ไม่ได้แบบว่าจะไม่พยายามอะไรเลยนะ ต่อให้มีอารมณ์แบบเซ็งบ้าง แต่ว่าก็จะทำนะคะ <laughs> Energy นะสลับกันได้นะคะ เพราะว่าฟ้าเป็นตัวแทนของผู้หญิง ฟ้าก็จะ อ่านราศีกุมแบบผู้หญิงผู้หญิงหน่อย แต่ว่าคุณให้คุณจับ energy ของคุณนะคะ มาดูกัน ตัวเขาอะเหมือนแบบเบื่อนะ แต่ก็ต้องยอมอะนะคะ Strength ขึ้นมากับ The Sun เพราะคุณคือความสุข เขาก็คิดว่า ไม่มีอะ ไม่มีอะ มันไม่โอเค มีดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้อยู่เคียงข้างคุณ ต่อให้มันต้องเหนื่อย บางทีมันก็มี อารมณ์ที่แบบ เอ้ย ทะเลาะกัน เอาชนะกัน หรือมีความรู้สึกไม่เข้าใจกันอยู่บ้าง พูดคุยกัน เดี๋ยวก็เข้าใจ แต่ว่า คือการได้อยู่เคียงข้างคุณ มันคือความสุขมากกว่านะคะ Strength ขึ้นมากับ The Sun มันคือความสุขของเขานะ ต่อให้เขาต้องเหนื่อย ต้องแบบมีช่วงเวลาเซ็งๆบ้าง แต่มันคือความสุขของเขาที่ได้อยู่เคียงข้างคุณ <laughs> นะ เห็นภาพเนาะนะคะ คนที่คุณคบด้วยอาจจะเป็นคนธาตุน้ำนะ ธาตุดินนะคะ ชาวราศีสิงห์ คนวันอาทิตย์นะคะ ดิน เมษสิงห์ธนู ธาตุไฟ ไฟน้ำดินมาแรงนะ มาดูกัน แล้วความรักในเดือนพฤศจิกายนนี้ล่ะ มันจะเป็นอย่างไร ดูเฝ้าดูอยู่ว่า เขาจะทำยังไง Seven of Pentacles นะคะ เฝ้าดูอีกฝ่ายว่า จะทำยังไง จะแสดงออกยังไง จะต้องรออีกนานไหม ต้องอดทนอีกนานไหม ก็ไม่ได้ไปไหนนะ ต่อให้รู้สึกว่ามันต้องอดทน มันเหนื่อย มันต้องอะไร ก็อยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ได้ไปไหน การให้โอกาส <laughs> ต่างฝ่ายก็ต่างอดทนดูกันนะ อาการง้อ <laughs> พ่อแง่แม่งอน งอนกันแหละนะคะ มีเรื่องง้องอนเห็นไหม กลับมาเป็นเหมือนเดิม Ten of Pentacles ห้าเหรียญ ห้าเหรียญอะ ฝั่งเขานะ เขา ฟ้ามาว่าเขาตัวเขาอะ มีความรู้สึกว่าเหมือน ไม่ได้รับการเอาใจใส่ เหมือนไม่สนใจ ต่างฝ่ายต่างคิดก็ได้นะ แบบว่า อีกฝ่ายก็ไม่สนใจ ตัวเขาก็คิด ตัวคุณก็คิด มันก็เลยแบบ นะ ห่างกันรู้สึกขาด รู้สึกเหมือนบางสิ่งบางอย่างหายไป เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้หรอก <coughs> เขาคิดถึงคุณนะคะ Nine of Swords ดูสิ ดูสภาพ ห่างกันก็คิดถึงกัน Devil โห Devil มาอย่างนี้ตัดขาดกันยากบอกเลย นะคะ พิศวาสผูกพัน หลงไหล แม้จะห่างกันก็จริงแม้จะห่างกันนะ เป็นอย่างนี้นะคู่ของคุณเนี่ยJustice ความถูกต้องความยุติธรรม นะคะอะไรที่มันคู่ควรเหมาะสมนะคะก็จะ ตัดสินใจนะคะที่ถูกต้องแล้วอะไรอย่างนั้นห่างกันนะแต่มันมีความรักความพิศวาสความผูกพันความคิดถึง ความรู้สึกที่มันบางสิ่งบางอย่างขาดหายไปมันจะมีการให้โอกาสกันมีการง้อกันนะจากการที่ส่องมองกันนะคะ คนหนึ่งก็รออีกฝ่ายหนึ่งก็รอเหมือนกันว่าจะ take action อะไรอีกฝ่ายหนึ่งก็รอแบบคิดมากคิดกังวล นะคะไม่รู้ฝ่ายไหนแหละนะคะ คือเอาจริงๆคิดถึงกันหนักมาก คิดถึงกันหนักมากเอากันและกันออกจากหัวไม่ได้มีความผูกพันพิศวาสกันเหลือเกินอยู่ในนั้น นะ ฟ้าขอดูหน่อย อนาคตความรักความสัมพันธ์ นะคะพร้อมบทสรุปนะ บทสรุปความรักความสัมพันธ์ค่ะ คนวันเสาร์นะคนวันศุกร์นะคะ Devil ตัดกันไม่ขาดจริงๆน่าจะมีปัญหาอะไรนะ Lover Chariot Nine of Pentacles แปดไม้เท้า การติดต่อสื่อสาร การพูดคุย หนึ่งถ้วย <laughs> เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม ไพ่ฟ้า แป๊บค่ะ แปลว่าปัญหานะน่าถ้าไม่ติดเรื่องงานก็ติดเรื่องที่เขาไปคุยกับคนอื่นไปแบบ อันนั้นกับคนอื่นนะเดี๋ยวมันจะได้กลับมาเคลียร์กันนะคะ กลับมาแบบ ไม่ได้ปล่อย หนึ่งดาบ Nine of Pentacles มันมีว่า มันมีปัญหาเกิดขึ้นเนาะนะคะ คู่ของคุณ แล้วคุณก็รออยู่ว่าเขาจะ take action ยังไง เขาจะมาขอโอกาสยังไง เขาจะมาง้อยังไงในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปนั้นนะคะ คุณต้องการความถูกต้องความยุติธรรม ซึ่งมันจะได้นะคะ คือมันจะมีการเคลียร์กันเกิดขึ้นอย่างแน่นอน กลับมาพูดคุยกันเคลียร์กัน มีความรักอยู่ตรงนี้นะ มีโอกาสที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ หรือจะตัดแล้วกลับไปเป็นโสด สวยและรวยมาก no สน no care อะไรอย่างนั้นนะคะ จะตัด คือปัญหามันจะได้เคลียร์ มันจะได้พูดคุยกันอย่างแน่นอน กลับมาเคลียร์กัน กลับมาพูดคุยกัน จะเอายังไง อะไรยังไง นะคะ คุณจะไม่ปล่อย หรือว่าคุณจะปล่อยนะ มันอยู่ที่หลังจากนั้นแล้วนะคะ เขาบอกว่ามันจะได้เคลียร์กัน ปัญหาความรักเนี่ย พูดคุยเคลียร์กัน นะ จะเก็บไว้ หรือจะเก็บไว้ หรือจะตัดให้อิสระแก่กัน เพราะว่าฟ้ามองแล้วตัวคุณน่าจะรู้สึก เบื่อหน่ายมากๆนะคะ รู้สึกแบบ แต่ลึกๆอ่ะก็ยังอยากที่จะกลับให้เขากลับมาง้อ กลับมาคืนดีกัน ยังไปอยากรู้เรื่องของเขา ยังไปส่องมองเขาอยู่ นะคะ ฟ้ามองว่าเขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่แล้วหรือเปล่า หรือว่าอะไรไม่รู้นะ หรือว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างอยู่เนาะนะคะ แต่ว่ามองว่าฟ้ามองว่าเขากำลังที่จะได้รับการปลดปล่อย ได้รับการ หันหลัง จบจากใครสักคนหนึ่งแล้วมาหาใครสักคนหนึ่ง ซึ่งแบบ ก็อยู่ที่คุณน่ะนะ อยู่ที่คุณแล้วนะคะ ว่าคุณจะให้อภัยเขาไหมกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนาะนะคะ <laughs> แต่เป็นฟ้าฟ้าก็ไม่ให้อภัยนะคะ ฟ้าไม่ชอบเรื่องอย่างนี้ แต่ว่านี่เป็น กลางนะคะ เป็นกลางอยู่ที่ตัวคุณเนาะ ไม่ต้องให้ใครมาตัดสินความรักของคุณ ไม่ให้ใครไม่ต้องมาตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะ ไม่ว่าคนอื่นเขาจะใช้ชีวิตยังไง เขาจะพูดยังไงก็ตาม แม้คนอื่นก็จะบอกว่าฉันไม่ให้อภัยหรอกคนอย่างนี้ แต่ตัวคุณพร้อมที่จะให้อภัย คุณก็ลองเนาะนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ ไม่ต้องไปเชื่อใครนะคะ คนวันเสาร์ คนวันพุธ คนวันจันทร์ ธาตุลมนะคะ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ มาหมดเลยนะ เดี๋ยวจะมีการติดต่อเข้ามานะ มีการกลับมาพูดคุยเคลียร์กันอยู่ที่คุณแล้วแหละนะคะ จะเก็บ <laughs> จะเก็บหรือจะปล่อย ฟ้าขอ Whisper of Love หน่อยค่ะ Love is all around you ความรักโอบกอดคุณเสมอ ความรักอยู่รอบๆตัวคุณเสมอ To love <laughs> To love รักแท้นี่มีอุปสรรคจริงๆนะ โอ้ยังมาโรแมนต์นะ ได้กลับมารักโรแมนติกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ รักแท้มันมีเรื่องพิสูจน์หัวใจอยู่นะ บางครั้งมันเป็นเรื่องที่เราก็ไม่เกินที่จะคาดเดา มันเป็นเรื่องที่เกินที่จะควบคุม เหมือนเขามาเป็นบททดสอบพิสูจน์ว่า ถ้าเจออย่างเงี้ย ไหนบอกว่ารักไง จะให้อภัยกันได้ไหม จะอยู่เคียงข้างกันได้ไหม อ้าว แล้วถ้าเจออย่างเงี้ย ทำไมคุณไม่รู้จักหักห้ามใจ ใช่ไหม ถ้ามีใครเข้ามา คุณก็ต้องรู้จักหักห้ามใจดิ ถ้าคุณอยากเป็นรักแท้ของฉัน มันก็มีความขัดแย้งกันอยู่ตรงเนี้ย มันอยู่ที่แบบว่าคนสองคนอ่ะจะคุยกันเข้าใจกันไหมอ่ะนะคะ จะใจกว้างไหมอ่ะ Chemistry There is strong magnetic attraction here เห็นไหม มันแบบแข็งแรงอะนะ มันมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ แล้วมันยัง it is safe for you to love ด้วยนะ มันปลอดภัยที่จะรักแล้วนะ ฟ้ามองว่าเขาน่าจะได้ไปเรียนรู้อะไรแล้วแหละ อู้ wedding ซีเรียสแล้วนะ มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นรักแท้กันได้นะ นะคะ Love yourself first ไม่ต้องทำอะไรรักตัวเองมากๆ รักตัวเองก่อน อานิสงส์ของการรักตัวเอง คุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมา แล้วอยู่ที่คุณด้วยนะ ว่า forgiving and learning คุณจะให้อภัยเรียนรู้กันใหม่ไหม เพราะว่าครั้งนี้มันปลอดภัยที่จะรักแล้วนะคะ เคมีเข้ากันได้ด้วยนะ มันมีอะไรมากกว่านั้นอะ มันมีความเป็นคู่อยู่แล้วเนาะ มีความเป็นรักแท้ที่อยากอยู่ด้วยกันตลอดไปอยู่แล้ว ทั้งคุณและเขา มันรู้สึกแบบ เอ้ย มันเป็นคนคนนี้แหละ ที่เราอยากอยู่ด้วยตลอดไป คือต่อให้เขาไปเจออะไรมานะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าไม่มีใครเหมือนคุณน่ะ อะไรอย่างนั้นอะ แต่ความรู้สึกของเรา เราก็รู้สึกว่า ไม่มีใครเหมือนเราแล้ว มันบอกกันไม่ได้เนาะบางคนก็นะคะ ไม่ให้อภัยกันง่ายๆอะไรอย่างนี้กับเรื่องแบบนี้นะกับเรื่องแบบนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณกลับมารักตัวเองนะคะคุณจะเป็นคนที่ ไม่คิดลบไม่โกรธง่าย ไม่อาฆาตไม่เกลียดคุณจะรู้ว่ามันเป็นสัจธรรมมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เนาะนะคะ ก็อยู่ที่คุณแล้วเนาะอยู่ที่คุณแล้วว่าที่ฟ้าบอกอะนะคะจะเก็บไว้หรือจะปล่อย อยู่แบบโสดๆสวยและรวยมากอะไรอย่างนี้นะ เพราะมันขึ้นมาแบบ อารมณ์ประมาณนั้นต่อให้เขานะคะเหมือนแบบว่าอยู่กับคุณแล้วเขาก็ คือคุณและเขาอาจจะคบกันมานานฟ้ามองว่านะ แล้วมันมีความรู้สึกมันไม่ตื่นเต้นแล้วมันไม่หวือหวาเหมือนตอนแรกที่เราคบกันแล้ว แต่เขารู้สึกว่าการมีคุณอ่ะมันยังเป็นความสุขอยู่อะนะมันมีความสุขมากกว่า นะคะกับการที่ไม่มี ฟ้ามองว่าเขาเสพติดการมีคุณเนาะนะคะ แล้วเขาก็อยากกลับมาด้วยก็จะประมาณนั้นนะอยากรักแล้วก็โรแมนติกกันอาจจะกลับมารักกันมากกว่าเดิมก็ได้นะคะรักกันมากกว่าเดิมปลอดภัยที่จะรัก เข้ากันได้ดีกว่าเดิมเนาะ นะคะสุขสมหวังในความรักมีความสุขในความรักแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆค่ะบ๊ายบายค่ะ